บุญบารมีเราทำมานะมันก็สะสมเป็น นะเป็นกองเสบียงบุญใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ประมาทนะถ้าเราประมาทก็ไม่แน่เหมือนกัน นั่นที่เราว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเป็นการปักหมุด เป็นการปักหมุดไว้ให้ดวงจิตดวงใจของเรานี่นะ ว่าจะอีกน้อยหรืออีกนานก็ตามเราปักหมุดไว้แล้วว่าเราจะต้องไปให้ได้ แถมยังย้ำไปอีกนะ ลงสัญลักษณ์นะ ปักนะใส่ดวงดาวนะสถานที่โปรดนะสถานที่โปรดมาเราปักหมุดนะสถานที่โปรด นิพพานปัจจโยโหตุ นิพพานปัจจโยโหตุนิพพานปัจจโยโหตุอยู่ทุกวันทุกวันนี่คือการ ใส่ดวงดาวนะย้ำไปว่า เป็นสถานที่โปรดที่เราจะต้องไปให้ได้เรามุ่งหมายจะไปให้ได้ไปให้ถึงอย่างนี้นะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังทุติยัมปิตติยัมปินี่การปักหมุด ไว้ให้หัวใจของเราทุกวันทุกวันว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องกลับมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายชาติแต่ว่าหัวใจของเราปักหมุดไว้แน่นอนแล้วว่าภพนั้นชาตินั้นๆต่อไปถ้าเราเกิดมาเนี่ย เราจะยังนับถือพระพุทธศาสนา อยู่ แม้ในยุคนั้นสมัยนั้นอาจจะไม่มีพุทธเจ้าไม่มีพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกแต่ว่าในใจลึกๆของเราก็ยังฝังไว้ในร่มเงาแห่งพุทธศาสนาอยู่ ถ้ามีเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือผู้ชี้ทางสว่างไสว ในไตรโลกตามที่อาตมาว่าพุทธศาสนา นะประกาศแสงไปในไตรโลก นะเพื่อ เมื่อเรารับรู้รับทราบเหมือนหลายๆท่านหลายๆคนพอได้ยินว่าพุทโธโลเกอุปันโนเกิดปิติท่วมทับหัวจิตหัวใจท่านพูดว่าอะไรนะ ธัมโมโลเกอุปันโนพระธรรมเกิดขึ้นแล้วในโลกนะก็เกิดปิติ นะน้ำตาไหลพรากออกมาท่านย้ำอีกทีที่สังโฆโลเกอุปันโน นะเหมือนหลายๆท่านหลายๆคนในยุคพุทธกาล ได้ยินแค่ข่าวนะมีพ่อค้าที่ สัญจรค้าขายระหว่างเมือง ระหว่างเมืองเดินทางไปเดินทางมาโอ้เงียบกันหมดแล้วขออภัยด้วย นะ ก็เอาเป็นว่าค้างไว้แค่นี้เนาะมันมีโอกาสก็ค่อยต่อว่าให้เรากลัวในวัฏสงสารนะเราก็ปักหมุดไว้เราก็ย้ำไว้ มีโอกาสนะ เราเวียนว่ายแต่เกิดมาเราก็ยังไม่พรากจากพุทธศาสนามีพุทธศาสนาเกิดขึ้นในโลกเราก็จะนับถือพุทธศาสนาทุกภพทุกชาติตลอดไป จนกว่าจะเข้าถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพานเราอย่าเขินอย่าอายที่จะพูดว่านิพพานปัจจโยโหตุนะ ถ้าเราอายเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามรรคผลพระนิพพานเริ่มหมดไปจากโลก ถ้าชาวพุทธหรือแม้กระทั่งพระเราหลายๆที่หลายๆแห่งเราพูดไปนี่เขาว่าเราเลยนะ เขาแซวเราเขาว่าเรา เพราะว่าเขาเชื่อว่ามันไม่มีแล้วมรรคผลพระนิพพาน เพราะนั้นเราอย่าเขินอย่าอายที่จะว่าที่จะพูดเหมือนในทางโลกนะแม่ทัพกุ้งบอกว่าในเมื่อเป็นคนไทยก็อย่าเขินอย่าอายที่จะร้องเพลงชาติ อย่าเขินอย่าอายที่จะยืนตรงเคารพธงชาติ ถ้าเราเขินอายไปเมื่อไหร่ก็แสดงว่าความเป็นชาติของเราเริ่มหมดไป ลูกหลานของเราก็จางคลายหายไปในการที่จะ ความเคารพนับถือในความเป็นคนชาติเดียวกันเนี่ยก็จะหมดไปสิ้นไปโดยลำดับ ในทางโลกเป็นอย่างนั้นในทางธรรมก็คือเราอย่าเขินอย่าอายที่จะพูดว่ามรรคผลพระนิพพานอย่าเขินอย่าอายที่จะบอกว่านิพพานปัจจโยโหตุในการทำบุญทุกครั้งเอาละปรารภธรรมมาอาจจะไม่จบเนาะก็ไม่เป็นไรมีโอกาสก็ค่อยปรารภกันต่อไปก็หวังว่าเป็นที่เข้าอกเข้าใจและหวังว่าเราท่านทั้งหลายตั้งปณิธาน เกรงกลัวในบาปเกรงกลัวในการเวียนว่ายตายเกิดมุ่งมั่นสู่มรรคผลพระนิพพานกันทุกท่านทุกคนเลยนะก็ขออนุโมทนาในกุศลผลบุญบารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญไว้ดีแล้วตลอดมาบำเพ็ญไว้ดีแล้วในวันนี้และที่จะบำเพ็ญ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในอนาคตเบื้องหน้าจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยอำนวยส่งเสริมให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขขอให้ทุกท่านมีดวงจิตสถิตมั่นในพระพุทธศาสนาจนกว่าจะนำตนให้พ้นทุกข์ ถึงสุขอันไพบูลย์คือมรรคผลพระนิพพานสุขเกษมสำราญ ทุกถ้วนหน้ากันเทอญ
สาธ
สาธุุ
นิพพานะปัจจโยโหต
นิพพานะปัจจโยุ
สาธุ
ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระอาจารย์ที่ได้ ให้ธรรมะแก่ญาติโยมในวันนี้จากนี้ไปก็ขอนิมนต์พระอาจารย์ให้พรโยมครับผม
ต่อไปกรวดน้ำรับพรนะคะทุกคนจ๋า
ขอบคุณบาขอไปครูบาอาจารย์ทุกรูปนะพูดเลยเวลามา5 นาทีเนาะ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินัง
สาธุสาธุสาธุ กุศลนี้จงมีแก่ญาติญาติ มาธรรมามีนามีบิดาเป็นต้นก็มีสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เปตานังอุปกปติจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิจจต
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมาตกทุกข์ด้วยประการใดๆก็ขอท่านพ้นจากทุกข์ความสุขแล้วก็ขอสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ุ เอวุเรนตุสังกปาจันโทนรโสยะถา นิโชติระโสยะถา
สำหรับผู้ที่มาที่มาแล้วอนุโมมาตนี
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
ด้วยเถิดสาธุ
วินาศตุมาเตภวัตวัน
ตรายโยสุขีทีกายุโก ภิวาทนาสีลิสนิจ วุฒาปจายโน จัต
ตาโร
ธัมมาวัฏันติอายุวัน สุขัง พลังเตอัตตลัตตาสุขิตาวิรุณาพุทธัสสะ
เน
อโรกาสุขิตา
โห
ตาสะเพยาติปิภวตุสัพพมังคลัง
ราคัน
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภาเว
นะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพ
พมังคลังลา
ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภา
เวนัสตาโส
ติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพ
สัง
ฆานุภาเวนัสตาโส
ติ
ภวันตุเตมินาบุญญากรรมเมนะอุปัจจยคุณุตตรา
จาริอุป
ปการะจามาตามิตาจยาสตามิยามะมัง
ริโยจัน
เทปาราชาคุณวันตานาราภิจากรรมมารา
อินทาจ
ตุโลกาปาราจเทวตายโม
ตามนุ
สัจมาจตาเวริกาวิจาตาเปสตา
วิโหตุ
ปุญญานิปะกตานิเมสุขัน
ติวิทันเทตุกิปังปาเตทะโวมาตังอิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจากิปามันสุลาเพเทวตานุปาทานังเชทานังเยสันตาเนหิอาคัมมายาวานิพานาโตมามังนาสันตุสัพพะ ยะถาชาโตภเวภเวหุชุจิตังสติปัญญาสันเลโคเวยามินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุจา
วิเยสุเมพุทธาธิปวารโร
โทธัมโม
นาโทวารุตตโมนาโท
เอกาพุทโธ
จะสังโฆนาโทตโรมะมัง
สุตมา
นุภาเวนะมาโร
กาสัง
ลาพันตุมา ทุเรียน